抗えぬ運命と決まっているのなら、私はあなたのために生きたい。誰かのため。
ทักษะชั่วคราว ความกระหายเลือดและความโกรธ คุณสมบัติไม่มี ทักษะพิเศษ 1 ด้วยการใช้ทักษะ คุณจะกลายเป็นปีศาจกระหายเลือด ยิ่งฆ่าได้มากยิ่งแข็งแกร่ง ทุกครั้งที่คุณสังหารผู้เล่น พลังโจมตีบวก10 ความเสียหาย critical บวก10 ไม่จำกัด แล้วก็มีอีกมั้ย ทักษะพิเศษ 2 ด้วยทักษะการป้องกันของคุณจะลดลงครึ่งหนึ่ง และความเร็วในการโจมตีของคุณบวก 150% ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้ โอ้ skill นี้ก็ดีเหมือนกันนะ ทักษะพิเศษ 3 ไม่มี cooldown ไม่สิ้นเปลืองพลังงาน คำอธิบาย ฆ่า1คนเป็นอาชญากร ฆ่า100คนเป็นคนบ้าคลั่ง ฆ่า1,000คนเป็นปีศาจ ฆ่า10,000คนเป็นเทพ เอามีดแล่เนื้อไปฆ่าให้มาก อะไรวะ โหแม่งไอ้ตัวเล็กมองไม่เห็น เอามีดแล่เนื้อไปฆ่าให้มากเท่าที่ต้องการไอ้หนู คำใบ้ ทักษะนี้ใช้ได้เฉพาะกับผู้เล่นเท่านั้น นี่เหรอขอให้ฉันพิสูจน์วิธีของเดมอนคิง เจ้าหญิง ฉันคิดว่าทักษะนี้เหมาะกับเธอมาก ก็คงงั้นแหละมั้ง ขอบคุณสำหรับ เฮ้ยลิ้นพันไอ้สัตว์ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเธอ และอีกอย่างมันทำให้เธอมีชื่อแดงขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไร ฉันอยากให้มันเป็นชื่อแดง โอ้ ดูสายตาของน้องชมพูที่มอง บักแตงโมทั้งสองเต้านี่สิ สุดยอดเลย ป่ะ ฟังกูอ่านต่อ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันไปก่อนละงานของฉันยุ่งมากๆเลยนะ ไม่ ฉันควรไปช่วย มันไม่ใช่นิสัยของฉัน ฉันไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใคร โอ๊ย เลื่อนเลย เลื่อนเร็ว ยินดีต้อนรับ คุณจะซื้ออะไรไหม เอ๊ะ ทำไมเป็นเธออีกแล้วล่ะ ฉันบอกแล้วไงว่างานของฉันยุ่งมาก โอ้ย เจ็บคอเว้ย ฉันไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใคร มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ไม่ไม่ไม่ เธอไปเก็บเวลไป อย่ามายุ่งกับธุรกิจของฉัน อะไรกัน คนเขาอุตส่าห์เสนอตัวมาช่วยเธอ แต่เธอกลับไล่คนออก เอ้ย แต่เธอกลับไล่ฉันออกไป มันชักจะมากเกินไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เลเวล 10 เลยเหรอ เกมมันเพิ่งจะเปิด beta แบบสาธารณะไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงอัพเลเวลได้ไวขนาดนี้ ทำไมอะไรวะ ตัวสื่อแม่งเอ้ยตาลายไอ้สัส ทำไมเธอเริ่มเกมที่เลเวล10เธอช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าฉันไม่ได้เป็นคนเดียวที่คิดว่าเธอกำลังโกงอยู่ อย่าพูดถึงคนอื่นเลย เธอก็เลเวล10เช่นกัน เธอก็โกงแน่ๆ อุ๊ฟ ฉันไม่ได้โกง ฉันไม่ได้โกง ในขณะที่พวกเขาทะเลาะกัน ผู้เล่นมือใหม่คนอื่นๆก็เข้าสู่ระบบทีละคน ภายในเผิงเชิง กวนนี อาคารเสินหนาน ชั้น 13 บริษัทเหวินอยู่ไฟแนนเชียล จำกัด เฮือก โอ้โห หน้าตายังกระโดนพี่หลอก ฮ่าฮ่าฮ่า เจ็บชิบหาย นึกว่าตาย นึกว่าตาย นึกว่าตายแล้วซะอีก ว่นเซานายสบายดีไหม ไม่มีอะไร หยุดเอะอะได้แล้ว ยังไงก็ตาม โทรหาพี่น้องของฉันให้มาหานาย เอ้ย อะไรวะ โหแม่เอ้ย ตัวเสือกก็เล็กเล็ก ยังไงก็ตาม โทรหาพี่น้องของฉันให้มาหานายน้อยคนนี้เพื่อเข้าร่วมเกมแล้วไปจัดการคนคนหนึ่ง เอ๊ะกระเดมึงรอดูก่อนเถอะ กูจะไปจัดการมึงแน่ๆ ฮัลโหล บอกพี่น้องให้พร้อม ค่าประสบการณ์ของโบเลนบนเซาคือ0และคุณไม่สามารถจ่ายราคาตายได้ โทษประหารชีวิตเปลี่ยนเป็นจำคุก 30 นาที อะไรกัน และพี่ชายของฉันอยู่ที่ไหน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับระบบ ทำไมไม่ปล่อยให้คน อะไรวะ ทำไมไม่ปล่อยให้คนเล่นวะ ระบบได้อธิบายไปแล้ว เมื่อคุณออนไลน์ไม่มีทาง คุณทำผิดเอง คุณเพียงแค่ต้องรอ 30 นาทีโอเค ให้ตายเถอะ กล้าดียังไงมาจับนายน้อยผู้นี้เข้าคุก ตูม โอ้ ขาไม่หักนั่นนะ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ็ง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 โอ้ เป็นเอ็งมากเลยมึง ในอนาคตของพวกนาย เอ้ย อะไรวะ ในอนาคตพวกนายจะตกใจมากกว่านี้อีก แต่ฉันมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ แต่ละเซิร์ฟเวอร์มีลิขสิทธิ์ของตัวเอง ในกรณีนี้แต่ละส่วนสามารถใช้ได้โดยผู้เล่นของเซิร์ฟเวอร์นี้ ที่เหลืออ่านเอาเองแล้วกันนะ กูแม่งขี้อ่านแล้ว ตัวหนังสือเล็กเกิน หรือใครที่แบบว่าอ่านไม่ได้ก็หน้าเพจมีนะ โอ้ย โทรศัพท์หล่น ไปตามอ่านเอาเองนะ ยังไงก็ตาม หลังจากจ่าย 500 เหรียญ คุณสามารถดูโพสต์บนฟอรัมบนเซิร์ฟเวอร์ในฐานะผู้เยี่ยมชมได้1ชั่วโมง จัตุรัสเมืองเริ่มต้นภายในเกม ฉากโดยรอบไม่เหมือนการเขียนโปรแกรมโดยคอมพิวเตอร์ มันมีรายละเอียดมากเกินไป และมันไม่แตกต่างจากโลกจริงๆเลย มันน่าทึ่งสุดๆ มันเหมือนจริงๆอะไรวะ มันน่าทึ่งสุดๆ มันเหมือนจริง 100% โอ้ยเจ็บ เมื่อคุณหยิกตัวเอง ความเจ็บปวดก็เหมือนกับโลกจริง ไม่คิดว่าเกมในยุคปัจจุบันในพัฒนาจนเหมือนโลกจริงได้ขนาดนี้ ฟอรัมบนเซิร์ฟเวอร์อื่นเป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายฟรี ฟอรัมกระดานสนทนา หัวข้อ ไอเทมลดราคา ไอเทมลดราคา ไอเทมระดับสีเขียว 30,000 ชิ้นและ 10,000 ชิ้น สินค้ามีจำนวนจำกัดมาก่อนได้ก่อน เข้าโครงการเสร็จสมบูรณ์แล้ว มาดูกันว่าอะไรวะ เขาโครงเสร็จสมบูรณ์แล้ว มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เด้งผลอัปเดตแล้ว ขายอุปกรณ์ทันทีที่เปิดเซิร์ฟเวอร์เล่นตลกอะไรนี่ หลอกลวงกันชัดๆ ไอเทมลดราคา ไอเทมลดราคา อย่างนี้ต้องประจานไอ้พวกหลอกลวงพวกนี้ เข้ามาทำลายโลกอันสวยงามของฉัน ฉันต้องรายงานพวกมันและแสวงหาความยุติธรรมให้กับผู้เล่นคนอื่น รอฉันก่อนเถอะ ปล่อยให้ความคิดเห็นของผู้เล่นทุกคนไปกระตุ้นเจ้าหน้าที่ให้มาจัดการพวกที่ทำผิดกฎหมายทันที โลกนี้ต้องมีอนาคตที่สดใส ไอเทมลดราคา ไอเทมลดราคา หลอกลวง โกงโกง ดิ้งโพสต์อัปเดตแล้ว เฮ้ พวกนายเห็นไหม มีคนเพิ่งโพสต์ด้วยล่ะ เกมนี้เพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์เองนะ มันจะมีปลั๊กอินได้ยังไง ที่มาของผู้เล่นที่ชื่อเจ้าหญิงคืออะไร ฮ่าฮ่าฮ่าโคตรละอายเลยอ่ะ ขนาดในเกมยังใช้ชื่อเจ้าหญิงเลย น่าจะเป็นข่าวลวงนะ ถ้าเขาโกงเกมนี้ได้อะไรวะ ถ้าเขาโกงเกมนี้ได้จริงๆ คนคนนั้นจะได้เป็นพระเจ้าแน่นอน ใช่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  หากเกมที่พัฒนาโดยความแข็งแกร่งทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ของห้าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งมันโกงไม่ได้อย่างแน่นอน เจ้าหญิงสถานการณ์ไม่ค่อยดี ทุกคนบอกว่าเธอโกง สหรัฐอเมริกา ซินจินซาน ชั้นบนสุดของตึกเอ็มไพร์สเตท ฮึ ไอสารเลว ไม่เข้าใจความหมายของการเป็นราชาเลย เดิมทีฉันวางแผนที่จะเข้าไปหาตัวสุ่มรางวัล โดยที่ไม่ทำให้ผู้เล่นคนอื่นสังเกตเห็น แต่ไม่คิดว่าผู้เล่นที่ชื่อเจ้าหญิงจะสังเกตเห็น ตอนนี้ผู้เล่นทั่วโลกคงจะสังเกตเห็นการมาอยู่ของผู้เล่นเบต้าแบบปิดอย่างเรา สหรัฐอเมริกา โดราโด ช่างเป็นผู้ชายมีปัญหาจริงๆ แต่คนที่ชื่อเจ้าหญิงมีไอเทมเยอะจริงๆ งั้นต้องระมัดระวังหน่อยแล้ว พวกเขาคือคนที่โกง และฉันเห็นพวกเขาตั้งแผงขายของตรงหน้าพวกเขา ขายไอเทม เจ้าหญิงฉันควรทำอย่างไรดี ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องห่วง ฉันมีทางอื่นอยู่แล้ว ขอโทษนะ พวกคุณมาที่นี่เพื่อซื้อใช่ไหมโห นี่แหละเรียกว่า ใช้ จุดเด่นให้เป็นประโยชน์นะ และแถมกระโปรงสั้นจุดจู สั้นจริงๆว่า ใครเป็นคนวาดตัวละครเนี่ยวะโคตรแจ่ม ประเทศตะวันออกห้องมุมมืดของสาวน้อยโรริ คนจีนนี่ชอบเก็บเรื่องโชคเป็นความลับจริงๆช่างเป็นคนที่ไม่ดีเลยนะ ชักท่าไม่ดีแล้วรีบออกไปจากที่นี่รีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่พวกเขาจะรู้ เอิม ว้าวอวตารของเขาเซ็กซี่สุดๆแถมสวยราวกับนางฟ้าวิวดีวิวดีอะไรอย่างนี้ฉันอยากเลีย นั่นแหละตามนั้นนะของเธอจริงๆเป็นอวตารที่สวยงามมากๆเธอไม่มีทางโกงอย่างแน่นอนมันต้องมีอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอน มาถึงช่วงเวลาที่แบบว่าขายของกันแล้วนะใครที่แบบว่าค้างจนแบบ ไม่ไหวก็นะฮะเพจนะเพจผมเองฮะเข้าไปอ่านกันได้แล้วก็ติดตามไปด้วยนะคนที่เข้ามาอ่านใหม่เข้ามาอ่านใหม่อะไรวะเข้ามาดูใหม่ก็ติดตามไปด้วยส่วน คำว่าทำไมต้องอ่านคลิปแบบนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่า create สุดๆเลยนะฮะก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบว่า ลุคใหม่ของช่องเรานะฮะก็แบบว่า อ่านกันแบบ take เดียวแบบ จบเลยนะฮะสำหรับคนที่มันอยากค้างนะจริงๆ10 นาที20 นาทีก็ช่างแม่งอะ ใครที่รับไม่ได้ก็ช่างหัวมันนะจริงๆ เพราะว่าการอ่านแบบนี้ดีหน่อยก็อาจจะพัฒนาการอ่านที่แบบว่าให้มันแบบว่า cool และ dark และแบบสุดมากกว่านี้อีกแน่นอนนะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะ